เออเป็นแฟนกันหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> อันนี้กระต่ายคู่แฝดนะครับ
เอาเอาเอา
<laughs> เขาแยกอาหารจากตะกร้าไปเลยนะครับ
Sorry ass D J.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับช่อง
โวครับทีวี
วันนี้นะคะพี่โฟล์คและน้องแฝดนะครับมาเที่ยว Monansa นะคะอยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับวันนี้นะคะพี่โฟล์คกับหมาม้านะครับจะไปให้อาหารกระต่ายกันด้านในเนาะไปน้องรอข้างในแล้วครับไปเลย ว้าววิน่ารักจังเลย มีกระต่ายตัวนี้ด้วย เฮ้ยเฟียสเฟียสก้มหาอะไรลูก เอานั่นไงน้องกระต่ายมาแล้วเอาเฟียสให้อาหารเขาเร็ว เอาไปให้กระต่ายแล้วเร็วพี่โฟล์ค
เขากินแล้ว
เอ้ย <laughs> เฮ้ยน่ารักไหมเฟียส นี่ไงตัวนี้อย่างนี้พี่ฟองเฮ้ยมาหาเฟียสด้วยหูมาหาเฟียสเต็มเลย <laughs> อ่ะพรให้อาหารพรให้อาหาร โอ้ เก่งมากอ่ะแบ่งให้เฟียสหน่อย อุ้ย
อุ้ย
เฟียสคุยกับกระต่ายรู้เรื่องเหรอครับ อ่ะพี่พรพี่พรให้กระต่ายหน่อยครับ อุ้ยตัวนั้นมันโผล่มาแล้วพี่พร มันได้กลิ่นแครอท ว้าว
ว้าย
<laughs> พอนะเออพอชอบให้อาหารกระต่ายไหมครับ อุ้ยจับมันด้วย เร็ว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  เออให้เฟียสให้หน่อย <laughs>
เฮ้ยกลัวมันกัดมือ
โอ้ตัวนี้น่ารักจังเลยเฟียสดูเฟียสดูเฟียสให้เฟียสดู
เออเป็นแฟนกันหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> อันนี้กระต่ายคู่แฝดนะครับ
เอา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 
<laughs> เขาแยกอาหารจากตะกร้าไปเลยนะครับโอ้ยเป็นไงเฟียส เฟียสชอบไหมคะ เฟียสอยากได้กลับไปเลี้ยงที่บ้านไหม
อยากอ่ะ
อืม เฟียสไม่ต้องเลย
เฮ้ยมันตาแดง เป็นผีหรือเปล่า
<laughs> นี่โอ้โหเยอะแยะเลยเฟียสดูสิ <laughs> นี่มาจะจับให้ดูเจ้าสวัสดีจ้า โอ้ เฮ้ย พอดดูสิ เอาเฟียสไม่ต้องเข้าไปในบ้านเขาเลยนะ บ้านเขาลูกนี่ดูสิ ตัวอะไรเฟียส อะไรอ่ะลูกลูกเห็นอะไรครับ
เอ๊ะ
ไหนดูสิเห็นเฟียสเห็นอะไรลูกอ๋อกระต่ายมันนอน โอ้เฟียสเห็นกระต่ายนอนใช่ไหมครับ ครับโอเคโอเคมาแล้ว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  ให้อาหารกระต่าย
พ่อครับ
โอ้ อ่ะพอให้ก็ให้บ้างอ่ะพอให้บ้างโอ้ คนนี้ไม่ใช่ลูกคนนี้ของปลอมครับ <laughs> พี่พอนี่ไงตัวนี้ไงครับ อ่าน่ารักจังเลยเก่งมากพี่พอเก่งมากครับ <laughs> อ่ะจับให้เขากิน ดูตรงนี้มีแพะด้วยนะคะพี่เฟียไปให้อาหารแพะไหมครับป่ะป่ะเดี๋ยวมาหาขึ้นไปเอาให้ป่ะให้เขาเลยครับ
กับกับ
โอ้น่ารักจังเลยดูสิ นี่แพะแบะ ตอนนี้นะคะพี่พอสกำลังจับกระต่ายนะครับสนุกสนานใหญ่เลยนะครับ พี่พอสจับเขาเบาๆลูก วิ่งจับกระต่ายแล้วนะครับเฟียสครับโอ้เฟียสเป็นไงครับ ได้กินทุกตัวยังครับโอ้ พี่เฟียสเก่งมากเลย ชอบตัวไหนนะ อยากเอาไปเลี้ยงที่บ้านไหมครับ
ไม่ชอบตัวนี้อ่ะ
นี่ตัวสีขาวน่ารักอันนี้ก็น่ารัก <laughs> ตัวนี้ก็น่ารักจ้าเอ๋
มาดู
เฮ้ยมันยืนได้เนี่ยดูสิครับ ยืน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  ว้าว กลับบ้านได้แล้ว ให้พอสกลับบ้านได้แล้วครับ <laughs>
วันนี้เราขอจบการรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หมดแล้ว
<laughs>